เมนูหอยนางรม ลองมาละเอามาละ
เดี๋ยวก่อนครับ
ดูอันนี้ตัวใหญ่ๆ น่ากิน
สักตัวไหม
ลองค่ะ
อยากลอง
เมื่อกี้เราว่าเอาตัวละ53ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะอ๋อใช่อีตัวนี้ใหญ่กว่าเนอะ
แต่ไม่งานด้วยเดียว
บอกเจ๊ค่ะ
อันนี้250ครับ ขอตังค์ด้วยครับผม
อุ้ยนี่กันเลย
ไม่ใช่อยู่ที่ของน้องนี้ไม่แต่รอไอ้สักทีไป
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วครับให้พี่ ครับ วิ่งว่ายน้ำ
ถ่ายตรงมือนะอย่าถ่ายหน้าพี่เลย
เพื่อนมา ได้ลงคอ
ไปดูมันวิ่ง
หนึ่งตัวไหนครับ
นี่พี่
ตัวไหน
เต็มสิ
เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกัน เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกัน อุ้ย อุ้ยกัดกู
กัด
ยังมีมืออยู่
เรียกบ้านนี่เขามีหอยหวานนะไหม มีไหม
นี่มีแต่ที่มาก่อน แล้วก็มีหอยนี่ หอยไม่ไผ่
มี
เนี่ย
จะไปจับหอยหวานมาขาย
อ๋อ
จะไปเอาหอยหวานมาขาย
อะไรจ๊ะ
อันนี้เท่ากันยังไม่ได้ให้เนาะ
อะไรนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้ให้อย่างเดียวเนาะ โอเคโอเค หนูพีทอด700จ้า ใส่น้ำมันงาไหม
ใส่ค่ะ
ใส่นะโอเคครับ แต่ในเวลาใส่ถุงรวมกันเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้รีบทานหน่อยนะเพราะ เดี๋ยวมันไม่ดิ้นมันจะไม่ได้อรรถรส
อ๋อต้องรีบทานเลยใช่ไหมคะ
สักครึ่งชั่วโมงได้ครับ เอาเลยครับ อันนี้นะครับเอากี่ตัวครับ ตัวหนึ่งนะครับ เอาตัวหนึ่งมาหอยจอบตัวหนึ่งใส่กล่องเดียวกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวเขาสวย
เนี่ย สวัสดีจ้ากี่แก้วดีครับผมสดๆเลยนะจ๊ะ ได้ก็ผม
ผู้ใหญ่แขกซีฟู้ด ไม่กี่ อ่ะนะไปดูเลย ยังไม่ลง เจมันรู้ไหมมันเข้ามา
ไม่รู้เนี่ย โอ้ย เกาะเข้าปากไว้ หอย ข้าวผัดปู อันนี้หอยอะไรครับเนี่ย
หอยอะไรไม่รู้